สวัสดีทุกท่าน เช่นเคยกับช่องสวัสดีไทยแลนด์นะคะ <laughs> วันนี้ขอไปนะ background คือแบบไม่ค่อยดูไม่ค่อยดีกระเป๋าเดินทางแล้วก็โต๊ะกินข้าวนะคะ <laughs> ย้ายมุมไปเรื่อย วันนี้หนูก็ได้สุกี้นะคะ มีหมึกสายมีกุ้งขาวมีเห็ดออรินจิ แล้วก็ผักอีกหนึ่งถาดนะคะ เห็นไหม กินง่ายๆ ปรุงง่ายๆนะคะ น้ำจิ้มนี่ พี่สาวให้มา 1 ขวดเป็นปีแล้วนะคะเป็นปีเกือบ2 ปีแล้วนะแช่ในตู้ตลอดนะคะ ไม่เสียนะคะ ไม่ได้ใส่สารกันบูดอะไรนะ เราทำกันเองนะคะทำแบบธรรมชาติเลยแต่เราแช่ตู้ไว้อะเรากินแบบสะอาดนะมันก็ไม่เสียนะถ้าเราไม่เอาไว้ข้างนอกเนาะกินเลยก็มีหมูด้วยนะคะ มีกุ้งขาวนั่นแหละอย่างที่บอกไป เดี๋ยวนะ หนูจะเพิ่ม ความร้อนให้มันเดือดอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะใส่ผักลงไปด้วย โอ้ยมันเยอะแยะมากมายคะน้าเราก็จะกินเป็นต้นแบบนี้เลยนะคะ โอเคก่อนอื่นเราก็จะมาตักกุ้งไว้ก่อนค่ะเพราะว่า สุกมากมันก็ไม่ดีเนาะมันก็ไม่อร่อยนะคะ กุ้งเนื้อมันคือแบบเนื้อก็มันจะแข็งเกินไปนะคะ เดี๋ยว กินไม่หวาดไม่ไหวคนเดียว มาเด้อทุกคน มาค่ะ จะพา ข้าวพาปลามากินด้วยกัน ใครมีอะไรมานำเสนอบ้างเมนูแซ่บๆนะคะ ใครกินอะไรกันบ้างวันนี้บอกกันได้นะคะ คอมเมนต์บอกกันได้เนาะ ก็นี่แหละ อยู่คนเดียวก็ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ มีของแช่ในตู้เย็นเหลือๆก็เก็บมาทำกิน จะกินอะไรยังไงก่อนเถอะเธอ ทั้งหมึกทั้งกุ้ง ร้อนก็ร้อน เห็นไหมหมู เป็นหมูสไลด์ที่หนูซื้อมาจากห้างนะคะเขาหั่นไม่ค่อยขาดเนาะ มันเป็นผังผืดติดกันนะคะ พอไป ปิดก่อน <laughs> หอมมาก แซ่บมากน้ำจิ้ม รสจัดกว่าเดิมอีก หนูชิมน้ำซุปก่อน ดูกล้อง แซ่บมาก โอ้ยร้อน หนูชอบกินเห็ดออรินจิมากนะคะ ซื้อมาไว้ทีเป็นกิโล ถ้ากินทันก็แบบอยากจะซื้อมาไว้ 4-5 กิโลเลย แต่กินไม่ทันนะคะ เพราะแกงก็แกงทีละดอก <laughs> ถ้าซื้อมาไว้เยอะเน่าทิ้งหมดแน่นอน เป็นมาหลายครั้งแล้วนะคะ ซื้อมาทีละ1 กิโลเนี่ยก็นั่นแหละ กว่าจะกินหมด บางวันก็แกงกินบ้าง บางวันก็ไม่ได้แกงนะคะ แบบนี้แหละชีวิตคนเดียว เปลี่ยนเมนูไปเรื่อย เอามีดเฉือนก่อน ที่แรกหมึกเนี่ยตัวใหญ่มากนะคะ หนูต้มจนเขาแห้งเนาะ ตัวใหญ่มากเท่าฝ่ามือ ปลาหมึกสาย หนูซื้อไซส์ใหญ่มานะคะ ไม่ใช่ไซส์เล็กนะ ซื้อไซส์ใหญ่มาเลย ไซส์พิเศษ ต้มจนหดเหลือแค่นี้แหละ เพราะว่าหนูแช่ช่องฟรีซไว้นานนะคะ เกินครึ่งปีนะ ปลาหมึกอันนี้ แช่ไว้ในช่องแช่แข็ง ไม่ได้ทำกินสักทีหนึ่ง พูดเยอะเหมือนเดิมนะคะ ยาวเหมือนเดิมเลยอีกละคลิปหนูอะ สาธยายไปเรื่อยเปื่อย แซ่บมาก กรอบกรอบเลย ร้อน แล้ว ผักนี่สำหรับหนูต้มนานไม่อร่อยนะคะ หนูชอบลวกเอาเนาะหวานๆกรอบๆต้มนานแล้วมันเปื่อย โอ้ยร้อน อ่ะ ลวกยันลำคอ เอาฟันก็ นี่เห็นไหม ว่า น้ำจิ้มพี่สาวหนูข้นมากจิ้มเยอะมากไม่ได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลวกคอ น้ำจิ้มอ่ะเขาเข้มข้นมากนะเพราะว่า เราหมักไว้นานนะคะ ข้นคลักเลย แล้วรสก็จัดมากขึ้นนะ จิ้มเยอะมันก็รสจัดเกินไปสำหรับหนูหนูไม่ค่อยชอบแบบ รสชาติแบบเข้มข้นเกินนะคะ ที่จริงเราก็ไปปรุงใหม่ได้แหละแต่หนูขี้เกียจ <laughs> หนูก็กินแบบนี้แหละกินได้นะคะอร่อยด้วย ก็ไม่เป็นไร มาทุกคน <laughs> ยั่ว เพดานเริ่มพอง กินยังไงก็ไม่เข็ดนะไม่เข็ดกินอยู่แบบนี้แหละ ไม่ร้อน เอาลงใหม่เอาใหม่มากิน ต้องกินแบบร้อนๆแบบลวกๆ มันถึงจะแซ่บ เอาใหม่ แซ่บมากโอ้ยเป็นอะไรนักหนานี่ช้อน ร้อน โอ้ยแซ่บมาก ทุกคนเอ้ยแซ่บมาก <laughs> ยั่วเข้าไป โอเคมากินกุ้งกันเลย กินโชว์สักตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็จะปิดคลิปแล้วนะ เพราะอะไรรู้ไหม อิ่ม มันอิ่มนะคะ เต็มท้อง <laughs> กุ้งเนี่ยหวานมาก หวาน โอเค ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกๆคนทุกๆท่าน ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณพระอวยพรนะคะ ให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยรวยทุกคนทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกๆวันทุกๆคืนทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ รวมถึงเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกทุกๆคนทุกท่านด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ รักษาสุขภาพกันนะคะ ช่วงนี้ฟ้าฝนมันแปรปรวนเนาะ พายุเข้านั่นนี่บางช่วงบางเวลานะคะ กลางวันบางวันก็แดดออกแต่ที่นี่คือแบบส่วนมากฝนจะตกฟ้าครึ้มนะคะ ฟ้าครึ้มเนาะแล้วก็ เมื่อคืนฟ้าลงนะคะฟ้าลงแบบสะเทือนเมื่อเช้าก็เหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่ดิเมื่อคืน เมื่อเช้าฟ้ามืด ที่แรกอะฟ้าสว่างแบบโล่เลย ตอนนี้คือแบบมืดมาแล้วเมื่อคืน ฟ้าแบบฟ้าลงฟ้าแบบ ฟ้าร้องแบบสะเทือนเลยนะคะสะเทือนบึ้มบึ้มเลยที่นอนหนูเตียงหนู ก็รักษาสุขภาพกันนะคะ โอเคบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ <laughs> ลาไปแล้วกับสุ